สวัสดีครับ คิดถึงบ้านนา Channel วันนี้นะครับ จะพา เอฟ ซี มาแอ่วสวนส้มนะครับ สวนส้มนี้ตั้งอยู่เขตติดต่ออำเภอดอยหลวงกับ อำเภอเชียงของนะครับ อ่าเลยบ้านในตั้งอยู่บ้านห้วย ช้างหลอดหรือบ้านห้วยช้างหลอดนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับนี่ครับสวนส้ม อันนี้เราไทยอยู่ข้างนอกนะครับนี่
เอ๊ะ หลอกแม่มาเลย
ปลาครอบครัวมาแอ่ววันนี้นะครับ
เอ๊ะเนี่ยเร็ว
อ่า เป็นวัน ที่หนึ่งมกรานะครับเนาะ ปีใหม่ครับอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญและก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดี๋ยวไปเที่ยวชมข้างในด้านในกันเลยนะครับ
ตายด้วย
โอเคครับ นี่นะครับ คนเยอะมาก เอ่อสวนส้มชื่อ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับอยู่กมที่ สี่สิบสามนะครับ ไร่ภูจันทร์หล้านี่นะครับ กติกาเป็น คือ เด็ดได้ครับกิโลห้าสิบบาทถ้าจะเก็บเองนะครับเนาะ อืม มีไก่ปลาเลย <laughs> โอเคนะสาวน้อย อ่าไปสาวถือตะกร้านี่นะครับ โอ้ สวยเลย
ลูกบุปื้นไปมันจะสวย
อือหือ
ต้องเลือกแกนที่สวยๆนะลูก
อ่ากติกาเป็นห้ามกินนะครับห้ามกินส้ม ในสวนนะครับ
ต้องเลือกแกนที่สวยๆถ้าเก็บมาแล้วแล้วก็บ่าบ่เอาของเปิ้นห้ามเอาทิ้งถ้าเกิดแบบบ่เอาแกนไหนเปิ้นจะปรับลูกละห้าร้อย
อืมอ่า อ๋อ โอเคตามนี้นะครับ อือหือ
อ๋อแป้งวันนี้ลูก
รสขนาดอะไรครับแต่รสชาติจะได้มูไปห้ามจิ้มแต่ต้องไปจิ้มข้างนอกกัน อืม โอ้
ลูกต้องเอาแกนสวยๆ
น้องฟ้าต้องมากินแน่ๆเลย
สวยงามมาก
ห้ามกินส้มในสวน
อืม
ฟ้าต้องมากินทุกวันแน่เลย
ห้ามเด็ดกินนะ ถ้าเด็ดได้ใส่พวกเลย นี่นะครับ พื้นที่สวนนักท่องเที่ยวเยอะมาก อ่าผ่านไปผ่านมาแวะเที่ยวแวะชมกันได้นะครับ ครับ อี พี วันหยุดพาครอบครัวมาแอ่วนะครับ อือหือ นี่ครับ ดกมากครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมากครับปู้นะครับเข้าไปข้างในผมซูมให้ดูย้อนแสงครับ นี่นะครับอือดูต้นนี้ครับดกขนาดเลย ดกทุกต้นเลยนะครับ ดูต้นนี้โอ้สุดยอดเลย ไปครอบครัวมาแอ่วได้ครับผ่านไปผ่านมา อ่ะ ตัดหน่อยค่ะตัดหน่อย
มันถือหน่อย
แล้วลูกใหญ่ๆข้างในแบบไป
นี่ไงลูกใหญ่ๆเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขียนตุ้ยตุ้ยอะไร
เอาอันนี้นะ
อ่าตัดเลยครับ
อะไรใส่ลูกใส่ลูก
อ้า
ตัดเลยตัดเลยตัดเลยเออนะโอเค
หาลูกแล้ว
แต่ที่อะไรหลายต้นละละ
เอานี่หน่อ
นี่ครับ
เอานี่หน่อ
อือหือ เอาลูกบาเลยเจ้า
ว้า
อ้าว
ว
สวยงามครับอือหือ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวไปจิ้มรสชาติกันข้างนอกครับไปห้ามจิ้มรสชาติข้างใน
เดี๋ยวลูก
ดู สุดยอดครับ
เดี๋ยวลูกท้อนแม่
อือหือ ดูจากในกล้องนะครับ ส้มดกมากครับ สวนส้มใกล้บ้านครับผม นี่ครับโอ้สวนกว้างนะเลยยาวไปถึงปู้เนี่ยนะครับ ทางผ่านครับไปทางเชียงของนะครับผมจากได้หลวงขึ้นมา ก่อนถึง ศาลเจ้าพ่อเกียวหกนะครับอยู่ขวามือเนาะ รถจอดเต็มแพทเลยครับสามารถแวะชมแวะแอวได้นะครับเนาะ พามาแอวสวนส้มใกล้บ้านครับ นะครับบรรยากาศลุกขนาดเลยครับ อือหือ ช่วงนี้ครับช่วงหน้าหนาวครับพาครอบครัวมาแอวได้เด้อ <laughs> นี่ครับเด็กน้อย นี่ครับอืมไหนเขาดูหน่อยดูหน่อย
อุ้ยต้นนี้มีแต่แกนสวย
ปุ่มละละหมอ
อือหือ
นี่นี่นี่ละ
เออเอากินเดียวลูก
ไหนดี
ไม่ถึง
นี่เหรอ
<laughs> นี่ครับ
นี่แม่นี่เหรอ
ปลาครอบครัวมาแอววันหยุด นะครับเนาะ
ๆแม่ว่าได้สองแกนมันในนี้
มันมันเป็นเม็ดใหญ่
อืม
มามาไปตัดมา
มันก็เป็นหน่อยหน่อยเนาะ
เออ เอ๊ะสกปรกไม่เอาอืม
แล้วก่อนลูกเป็นยา นี่หมอละ นี่แม่ว่าหมอดี
อืม นี่ครับ
วาย
สวยๆครับ
เดี๋ยวออกเนี่ย
หลายกิโลแล้วนะ <laughs> กิโลโลห้าสิบบาท อืม ซื้อมาเลยครับโลห้าสิบบาท นี่ครับ สวยๆส้มงามๆครับผม
สวยมาก
นี่ครับ อือหือ อ่า
แกนใหญ่มากสวยมาก สวยมากแค่นี้ก็สวยมาก
โอเคให้เต็มตะกร้าเนาะ โอเคครับ ท่านใดอยากมาเอวนะครับ พิกัดได้บอกไว้แล้วนะครับเนาะปลาครอบครัวเอวได้ครับส้มมีเยอะอยู่ นี่ครับ ดกดก สวยเลยมุมนี้ <laughs> ครับ เดี๋ยวเราไปจิ้มส้มข้างในกันเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับเป็นเพิ่งจิ้มข้างในนะครับเนาะ
ยิ้มขนาดอะ
มันเป็นยากัน
ครับผม ตอนนี้นะครับกะว่าจะปิดคลิป <laughs> ไปตั้งหน้าละ พอมาเจอพอดีเจ้าหน้าที่สวนเป็นบอกว่า
ยิ่งเจอ
เอ่อมาดูข้างล่างครับดกมากสวยมากเลย ป้าด
รกมาก
ดกจริงๆป้าด
คือแบบ หน่วยส้มเกือบจะมีเยอะกว่าใบส้มอ่ะ
อือฮึ
เนี่ย มันก็เป็นปลูกยาผักกาดอะ
อุ้ย
<laughs> ไหน
อย่างเราลูก
ผักกาด ไหนผักกาดโอ้งามมากครับ
ฮับเลย
อืมปลูกผักกาดเลย สวยงามสวยงาม โอ้ ปลูกยาได้ผักกาด โอ้ต้นปาล์มครับโอ้ผักกาดน้ำเป็นดีครับผม สวนผักกาด ผักกาดคิว มองขนาดเลยครับ ผมมาเดินมาถึงท้ายสวนแล้วนะครับผม เป็นบอกตรงข้างหลังนี่สวยมาก ย้อนแสง งามแต่ครับ งามแต่แต่ครับผม
ช่วงเยอะๆจ้า
โอ้ตัวนี้เนาะ
ยั่วจ้า
กิ่งจะหักเลยครับ
แม่
ดกมากตั้งลุมนี่คือ
ดู
แบบ
เขาบ่ค่อยลงมากันไง
อันใหญ่จนแบบ
เขาก็เลยบ่ค่อย
อืม
แม่แม่แม่ไม่ได้ตัวนี้มา
อัน
นะครับจะเตรียมตะกร้าละ
ลูกฮับ เดี๋ยวป้าแป้งจะโชว์
เดี๋ยวเขา
skill กัน
อันใหญ่
การฮับส้ม
อันใหญ่จนต้นไม้
ดูนะ
จริงว่าจะ
ดูนะดูนะ ดูป้าแป้งนะ
โอ้ โอเค
ไปทางนู้นกัน
โอเคครับเดี๋ยวไปจิ้มข้างบนกันเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม ครับตอนนี้นะครับก็เลยมาต่อคิวจ่ายสตังค์นะครับ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นะครับดูบรรยากาศ นะครับแวะชมกันได้นะครับคนเยอะมาก อืม อ่ะลองจิ้มนะจิ้มดูก่อนจิ้มก่อนเนาะ
เพราะว่าเขา
รสชาติเป็นไงบ้าง
ใส่นี่มานั่งไงนั่งไง
อืม นะ ชิมให้ดูหน่อยเป็นไงบ้าง
ชิมดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะเอาไส้ออกมันหมดนะ
อืม เป็นไงบ้างครับ
หกโลหกห้าสามสิบสามร้อยค่ะ อันนี้หกโลกว่าหน่อยนึงแต่แถมให้แล้วนะคะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากครับ เก็บตะกี้ได้สามโลนะครับสามร้อย เป็นไงเจ้าอร่อยไหม
อะไร
อร่อยนะครับ
นี่ดู บ่ต้องเอาเดี๋ยวเอา
เนี่ยนะไปสั่งไม่แก้วนะสิ
กระสือตะหักอ่ะ
เนี่ยกันไหม
โอเคไหนเขาดูนะครับอืมไปเดินทางไปเที่ยวต่อครับ
ยังไม่หาไอเดีย
โอเคครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับอ่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่อนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดตามกด แชร์กันด้วยนะครับอ่ะ
เราไปเที่ยวไอเดีย
ถือให้ อ่า โอเคครับอย่าลืมมาเที่ยวได้นะครับผม คลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ